สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงซีรีส์ Wanda Vision กันนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของ Marvel อะเนาะที่ได้ลงฉายไปแล้วก็เรียกได้ว่าได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับ และรวมไปถึงเรื่องอื่นๆที่ตามมาเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าแรงดีไม่มีตกครับ Marvel เนี่ยจะเป็น Wanda Vision จะเป็น Falcon Winter Soldier จะเป็นโลกิเองก็ตามเนี่ยทำได้ดีแบบโคตรดีเลย ซึ่งในตอนแรกผมเองเนี่ยก็คาดหวังไว้แล้วนะว่ามันจะต้องดีอะแต่ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ คือเรียกได้ว่าคุณภาพระดับหนังเหมือนเราดูหนัง 6 ตอนเลยนะครับผมแต่ละเรื่องเนี่ยสุดยอดจริงๆ ซึ่งในทีนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการได้ไปต่อครับ แน่นอนแหละซีรีส์โลกิเนี่ยได้ไปต่ออยู่แล้วซีซั่น2 ประกาศทำเรียบร้อยแล้ว ส่วน Falcon Winter Soldier เนี่ยก็กลายเป็น Captain America Winter Soldier ไปแล้วนะครับ ก็น่าจะไปต่อใน Captain America หรืออะไรก็ว่ากันไป แต่วานด้าเนี่ยมันถูกทิ้งให้มันเป็นแบบประเด็น ว่ามันจะไปต่อยังไง ซึ่งแน่นอนแหละในเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับผมของวานด้าอันเนี้ย spoil กันนิดนึง ถ้าใครไม่ได้ดูก็ปิดไปก่อนได้เลย คือเนื้อเรื่องของวานด้าเนี่ยครับมันเหมือนว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง ยังมีการผจญภัยของวานด้าให้เราได้รออีกมากมายอ่ะคือตลอดทั้งเรื่องอ่ะแม่งแค่เริ่มต้นจริงๆ แค่ทำให้วานด้าได้รู้จักตัวเองด้วยซ้ำไป วานด้ายังไม่ได้โชว์พลังที่แท้จริงอะไรออกมาสักเท่าไหร่เลยครับ แล้วจะมีซีซั่นต่อไหม ซึ่งแน่นอนแหละแฟนๆคลับเนี่ยก็อยากจะให้มันมีต่อเหลือเกิน แต่ล่าสุดนะครับผมมาเวลก็ได้ประกาศออกมาแล้ว ว่าจะมีต่อซีซั่น2หรือไม่มีนะครับผมมาทายกันสักแป๊บหนึ่ง 3 2 1 ใครทายว่ามีบ้างครับ ใครทายว่าไม่มีบ้างพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะ ซื่อสัตย์กับตัวเองว่าพิมพ์มาก่อนนะครับผม โอเคเฉลยกันละคำตอบก็คือซีรีส์วานด้านะครับผมจะไม่มีซีซั่น2นั่นเองครับ โอ้โห ใจสลายเลยนะครับผมแต่อย่าเพิ่งใจสลายกันไป แม้ว่าวานด้าเนี่ยจะไม่ได้มีซีรีส์เดี่ยวๆนะครับผมที่เป็นซีรีส์แบบยาวๆเป็นซีซั่น2ต่อไปอีกแล้ว แต่บทของวานด้าก็ยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับผมโดยจากคำพูดของเควินไฟกี้ที่ได้พูดกับตัวของนักข่าวผ่านการสัมภาษณ์มาเนี่ยก็ได้บอกนะครับผมว่าเราเนี่ยนะครับได้เห็นการพัฒนาวิวัฒนาการเรื่องราวต่างๆ ในซีรีส์ของวานด้าไปแล้วนะครับผมทั้งเรื่องที่อาจจะนำมาเล่าต่อหรือจำเป็นต้องเล่าต่อด้วยซ้ำไปครับแน่นอนเลยครับผมมันจะถูกเล่าต่อในเรื่องของ Doctor Strange บางส่วนแน่นอน นั่นก็คือ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ก็คือ Doctor Strange ภาค 2 นั่นเองครับ เราก็จะได้เห็นเนื้อเรื่องของวานด้าแต่แน่นอนล่ะโอ้โหถ้ามีแค่หนัง Doctor Strange เล่าอ่ะมันก็คงจะไม่พอถูกไหมวานด้าไหนๆไม่มีซีรีส์แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเรื่องของวานด้าเนี่ยนะครับผมก็จะถูกสอดแทรกเข้าไปในเรื่องอื่นๆของ Marvel นั่นแหละ เราได้เห็นวานด้าแน่นอน เรื่องนี้ถูกเล่ามาเป็น side plot นะครับผมก็จะมาเป็นแบบค่อยๆมาทีละนิดไอ้เรื่องนี้มาตรงนั้นไอ้เรื่องนั้นมาตรงนี้ ซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์ของการเล่าเรื่องอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ผมว่าพอรู้สึกว่าจากการที่เราจะดูเรื่องของตัวละครนี้ตรงๆเลยทั้ง 2 ชั่วโมง หรือเป็นซีรีส์6ชั่วโมงเองก็ตาม อันนี้เปลี่ยนใหม่ไงเป็นแนวใหม่ในการเล่าเรื่อง มาเรื่องนี้ครึ่งชั่วโมง มาอีกเรื่องหนึ่งครึ่งชั่วโมง มาอีกเรื่องหนึ่งครึ่งชั่วโมง แล้วเราต้องเอามาประติดประต่อกันเอง โอ้โห มาเวลมันอัจฉริยะเรื่องการเล่าเรื่องมากๆเลยนะ คือไม่จำเจเลย มีทั้งหนัง มีทั้งซีรีส์ มีทั้งมาเป็น side plot มาครบจริงๆครับ และนี่ก็คืออนาคตของวานด้าที่เราจะได้ดูกัน ซึ่งแน่นอนล่ะถามว่าผิดหวังไหมจริงๆ ตัวผมเองเนี่ยอยากให้มีซีซั่น2มากๆเลยนะ แต่ไหนๆมาเวลเรื่องมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็คงจะไม่ผิดหวังหรอกแค่ช็อกละกันนะครับผม เพราะผมเชื่อเลยว่า Marvel อ่ะต้องนำเสนอมันออกมาได้อย่างสุดยอดจนเราคิดไม่ถึงอย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลย ในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้ว ลาแล้วครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม